สวัสดีค่ะทุกคน
ก่อนเริ่มคดีฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook นี้ด้วยนะ เป็น Facebook ของเจ้าของช่องนี้ คดีนี้ไปที่ประเทศอิตาลี ในช่วงเช้าของวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2014 เพื่อนบ้านต้องตกใจเมื่อคาร์ลอส ลิซซี่อายุ 31 ปี วิ่งมาเคาะประตูร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเพื่อนบ้านเปิดประตูออกไป เขาดูสับสนหวาดกลัว คาร์ลอสได้ขอร้องให้เพื่อนบ้านช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ขณะที่ผู้คนในละแวกนั้นมารวมตัวกัน เมื่อได้ยินเสียงโวยวายร้องขอความช่วยเหลือของคาร์ลอส เขาได้เล่าให้เพื่อนบ้านฟังว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้าน ในขณะที่เขาออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆ เพื่อไปดูการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมอิตาลีกับฝรั่งเศสทำให้เขารอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ เขาเล่าต่อว่าทุกอย่างในบ้านดูปกติดีเมื่อเขาออกจากบ้าน แต่เมื่อเขากลับมาเขากลับพบศพคริสติน่าภรรยาวัย 38 ปี ลูกสาววัย 5 ขวบและลูกชายวัย 1 ขวบครึ่ง เขาจึงรีบโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉินทันที ระหว่างที่รอให้เจ้าหน้าที่มาที่บ้าน เจ้าหน้าที่ได้บอกให้คาร์ลอสเข้าไปตรวจเช็คชีพจรของทุกคนภายในบ้าน ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ถ้ามีอาจจะเริ่มช่วยเหลือเพื่อทำการช่วยชีวิตของทุกคนได้ทัน แต่เขากลับบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขากลัว เขากลัวเกินกว่าจะกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อตรวจเช็คชีพจรหรือสัมผัสกับศพ เจ้าหน้าที่ค่อนข้างแปลกใจ ที่เขาเรียกสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่าศพ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้เข้าไปดูหรือช่วยเหลือภรรยาและลูกๆของตัวเองเลย เมื่อเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินและตำรวจมาถึง เจ้าหน้าที่ได้ยืนยันการเสียชีวิตของภรรยาและลูกๆของเขา แต่เขากลับไม่ได้ร้องไห้ ใบหน้าของเขานิ่งเฉย และคดีนี้คาร์ลอสตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกผู้เสียชีวิตในคดีนี้ คริสติน่า ลิซซี่ เธอเกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 1975 ที่เมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลี เธอเป็นลูกสาวคนโต คริสติน่าชอบเรียนรู้และแสดงออก ทำให้เธอสมัครเข้าชมรมการละครและทำกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียน เธอมีเพื่อนมากมายเพราะเธอเป็นมิตรและชอบช่วยเหลือ หลังเรียนจบชั้นมัธยมปลาย เธอเข้าศึกษาต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยในมิลาน เมื่ออายุได้ 19 ปี ขณะเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย เธอได้งานพิเศษกับบริษัทประกันภัยรายใหญ่ของอิตาลี เมื่อเรียนจบทำให้โอกาสในการเติบโตและการทำงานของเธอมีเพิ่มมากขึ้น เธอได้บรรจุและต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งจนกลายเป็นผู้บริหาร และผู้เชี่ยวชาญในด้านการประกันภัย นอกจากนี้เธอยังสนใจไปแสดงละครเวทีและเล่นดนตรีในบางครั้ง ส่วนสามีของคริสติน่าคือคาร์ลอส เขาเกิดในปี 1982 เขาเป็นลูกชายคนโต คาร์ลอสมีน้องชายหนึ่งคน พ่อแม่ของเขาค่อนข้างเข้มงวดกับลูกๆ ทำให้เขาและน้องชายโตมาในบ้านที่เข้มงวด และเป็นระเบียบมาก พ่อแม่ของเขาได้วางแผนชีวิตไว้ให้ลูกชายเรียบร้อยแล้ว เขาและน้องชายมีหน้าที่ทำตามคำสั่งของพ่อแม่เท่านั้น คาร์ลอสต้องเล่นกีฬาวอลเลย์บอลที่พ่อของเขาชื่นชอบและบอกให้เขาเล่น แม้ว่าเขาจะชอบเล่นฟุตบอลมากกว่าก็ตาม แต่เขาก็ไม่เคยโต้เถียงหรือขัดใจพ่อ เพราะถ้าพ่อของเขาโกรธหรือไม่พอใจ พ่อจะตะคอกและแสดงอารมณ์ใส่ลูกชายทั้งสองคนทันที คาร์ลอสแทบจะไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเลย เพื่อนๆบอกว่าเขาค่อนข้างเก็บตัวและมีโลกส่วนตัวสูง เขาไม่ค่อยเป็นมิตรและไม่เคยเข้าหาเพื่อนเลย เมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขาต้องเรียนคณะที่พ่อของเขาต้องการ หลังจากเรียนจบ เขาได้งานที่บริษัทคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่ง คาร์ลอสพบเจอกับคริสติน่าครั้งแรก ระหว่างที่เธอไปแสดงดนตรีบนเวที เขาหลงใหลและชื่นชอบเธอทันที ตอนนั้นคริสติน่าอายุ 30 ปีแล้ว แต่คาร์ลอสอายุเพียง 23 ปี แม้จะมีอายุที่ต่างกัน แต่เขาก็ชอบเธอมากและอยากได้เธอเป็นแฟน ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว คริสติน่าแต่ก่อนเธอสนใจแต่เรื่องหน้าที่การงาน แต่เมื่อเธอได้พบเจอกับคาร์ลอส เขาทำให้เธออยากสร้างครอบครัวและมีลูกด้วย เขาเป็นชายหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาและพูดจาอ่อนหวาน เขามีความมุ่งมั่น และแสดงความตั้งใจที่อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับเธอ แต่พ่อแม่ของคริสติน่าไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ พวกเขามองว่าคาร์ลอสยังมีนิสัยมุทะลุโกรธง่ายเหมือนเด็ก พ่อแม่ต้องการให้ลูกสาวเลือกผู้ชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ไม่ใช่ชายหนุ่มที่โตแค่ตัวเท่านั้น อย่างไรก็ตาม คริสติน่าก็ตัดสินใจทำตามหัวใจของตัวเอง ในทางกลับกันพ่อแม่ของคาร์ลอสกลับชอบ และยินดีที่ลูกชายของทั้งคู่นั้นเลือกคริสติน่าเป็นแฟน ผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตร่ำรวย เธอเป็นผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จ เธอสามารถเป็นที่พึ่งพาของทุกคนได้ พวกเขาคิดว่าเธอสามารถดูแลคาร์ลอสลูกชายของพวกเขาได้ เธอต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแน่นอน1 ปีหลังจากคบหาเป็นแฟนกัน ทั้งคู่ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก่อนงานแต่งงานเพื่อนของคาร์ลอสได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดที่บาร์แห่งหนึ่ง พวกเขาดื่มฉลองกันอย่างสนุกสนาน ไม่นานมีสาวๆกลุ่มหนึ่งเข้ามาในบาร์และมีผู้หญิงคนหนึ่งแสดงความสนใจในตัวคาร์ลอสมากเป็นพิเศษ เธอพยายามเข้าหาเขาและคาร์ลอสคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่เขาจะได้ทำก่อนอำลาชีวิตโสด โดยไม่ต้องคิดมากเขาไปโรงแรมกับผู้หญิงคนนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้บอกเธอว่าเขาชอบเธอมากและเขาจะทิ้งแฟนที่อยู่ที่บ้านมาอยู่กับเธอ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาได้บอกคริสติน่าว่าเขาต้องการเลิกกับเธอ เพราะเขาไปหลงรักคนอื่นเรียบร้อยแล้ว และเขาไม่ต้องการให้มีงานแต่งงานอีกต่อไป คริสติน่าตัดสินใจเก็บข้าวของของตัวเองแล้วย้ายออกไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอทันที แต่เมื่อพ่อของคาร์ลอสได้รู้เรื่องที่ลูกชายทำ แถมลูกชายยังจะยกเลิกงานแต่งกับคริสติน่าอีก เขาโกรธมาก เขาบอกคาร์ลอสให้ไปขอโทษคริสติน่าและพยายามเกลี้ยกล่อมให้คริสติน่ากลับมาแต่งงานกับเขาอีกครั้ง พ่อของคาร์ลอสบอกว่าถ้าเขาไม่ทำตาม คาร์ลอสต้องถูกตัดออกจากกองมรดกทำให้คาร์ลอสจำใจต้องซื้อดอกไม้ช่อใหญ่เพื่อไปง้อคริสติน่าแต่พ่อแม่ของคริสติน่าขัดขวางเพราะพวกเขาไม่ชอบคาร์ลอสอยู่แล้ว แต่การตัดสินใจทั้งหมดเป็นของคริสติน่า เธอเลือกที่จะให้อภัยและให้โอกาสเขาอีกครั้ง งานแต่งงานของทั้งคู่จึงถูกจัดขึ้น ในตอนแรกชีวิตการแต่งงานของทั้งคู่นั้นค่อนข้างมีความสุข ทั้งคู่มีลูกสาวคนแรกคือจูเลียและมีลูกชายคนที่สองคือแกเบรียลคาร์ลอสดูเหมือนจะพยายามทำทุกอย่างให้ภรรยาของเขาพอใจในปี 2013 มีพนักงานใหม่เข้ามาทำงานในบริษัทของคาร์ลอส เธอชื่อมาเรีย เธอเป็นหญิงสาวที่สวยสดใส เธอมีเสน่ห์ เธอเข้ากับผู้คนได้ง่าย และคาร์ลอสตกหลุมรักเธอทันที เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงดูดความสนใจจากเธอ โดยการให้ดอกไม้ของขวัญและชวนเธอไปทานข้าวข้างนอก เขาทำอย่างนี้ทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มาเรียแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอไม่ต้องการเป็นชู้กับใคร หรือแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่มีภรรยาและลูกแล้วถึง2 คน แต่คาร์ลอสไม่สนใจ เขายังคงตามตื้อเธอต่อไปยิ่งไปกว่านั้น เขาเริ่มคิดโทษภรรยาและลูกๆของตัวเองที่เป็นมารคอยขัดขวางความสุขของเขา โดยเขาเชื่อว่าภรรยาและลูกๆเป็นอุปสรรคต่อความรักของเขา เขาเริ่มแอบปรึกษาทนายเรื่องการหย่าร้าง แต่เมื่อทนายบอกว่าหลังจากหย่าร้างเขาอาจต้องมอบทรัพย์สินครึ่งหนึ่งให้คริสติน่า และเขาต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรอีก2 คนเมื่อได้รับรู้เขาเริ่มไม่พอใจ เขาไม่ยอมเสียอะไรให้อดีตภรรยาทางนั้นถ้าพวกเขาหย่าร้างกัน เขาจึงค้นหาวิธีที่จะยุติความสัมพันธ์กับภรรยาโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว และเขาได้ไปอ่านเจอข่าวหนึ่งมีคนร้ายบุกเข้าไปปล้นบ้านและทำร้ายเจ้าของบ้านจนเสียชีวิต คนร้ายได้นำทรัพย์สินในบ้านไปหลายอย่าง แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้จนถึงทุกวันนี้ เมื่อได้อ่านข่าวนี้ เขาคิดแผนบางอย่างขึ้นในหัวได้ทันที เขาเริ่มหาข้อมูลเรื่องอาวุธและวิธีการฆาตกรรม ในช่วงเดียวกันนั้น เขาทำตัวเป็นสามีที่ดีของภรรยาและพ่อที่ดีของลูกๆ เขากลับบ้านมาอาบน้ำให้ลูกๆทุกวัน เอาใจใส่ภรรยาและลูกๆ สิ่งนี้ทำให้คริสติน่าดีใจมาก เธอคิดว่าสามีคิดได้แล้ว เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้ว เธอไม่รู้เลยว่าสามีที่แสนดีกำลังวางแผนร้ายบางอย่าง ในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2014 คาร์ลอสหยุดงานเพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เขาพาภรรยาและลูกๆออกไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้า และปิดท้ายด้วยการไปร้านอาหารชื่อดัง เขาต้องการให้แน่ใจว่ามีคนมากมายที่เห็นพวกเขา พวกเขาเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก เมื่อกลับถึงบ้านคาร์ลอสพาลูกๆขึ้นนอนชั้นบน เขาบอกภรรยาว่าเขาจะออกไปดูการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกับเพื่อนๆ ขณะนั้นคริสติน่านั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น คาร์ลอสเดินอย่างใจเย็นเข้าไปในครัวแล้วหยิบมีด จากนั้นเขาเดินตรงเข้าไปหาภรรยาทางด้านหลัง หลังจากฆาตกรรมทุกคนในบ้านหมดแล้ว เขาทำเป็นรื้อข้าวของในบ้านให้มันกระจัดกระจาย เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุฆาตกรรม แต่เขาลืมเปลี่ยนกางเกงใน เพราะมีเลือดของเหยื่อกระเด็นจนซึมเข้าไปติดอยู่ในกางเกงในของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว จากนั้นเขาเอาผ้าพันบาดแผลที่บาดเจ็บจากการต่อสู้กับคริสติน่าเพื่อปกปิดไม่ให้คนอื่นเห็น หลังเปลี่ยนเสื้อกางเกงเรียบร้อย เขาขับรถไปนั่งดูฟุตบอลบ้านเพื่อนอย่างสบายใจ เพื่อนๆบอกว่าคาร์ลอสดูปกติดี เขาพูดคุยหัวเราะอย่างมีความสุข ในช่วงท้ายของการแข่งขัน เขาแกล้งส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือของภรรยาเพื่อบอกว่าฟุตบอลสนุกมากและเขารักเธอมากและเขาบอกต่อว่าเขาจะถึงบ้านเร็วๆนี้ จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ประตูและหน้าต่างปกติดีไม่มีร่องรอยงัดแงะ ไม่มีทรัพย์สินหรือของมีค่าใดๆหายไปจากบ้านแม้แต่กล่องเครื่องประดับของคริสติน่าก็ยังอยู่ครบ และสำคัญที่สุดไม่มีเหตุผลที่โจรต้องขึ้นไปชั้นบนเพื่อทำร้ายเด็กๆที่กำลังนอนหลับ คาร์ลอสถูกนำตัวมาสอบสวน เขาบอกไม่ได้ว่าบาดแผลสดบนฝ่ามือเกิดขึ้นได้อย่างไร เสื้อผ้าบางส่วนและกางเกงในถูกส่งไปตรวจวิเคราะห์ ผลปรากฏว่าพบ DNA ของทั้งสามแม่ลูกติดอยู่ คาร์ลอสอ้างว่ามันอาจจะติดมาตอนที่เขาพยายามเข้าไปช่วยชีวิตภรรยาและลูกๆ นอกจากนี้เขายังบันทึกวิดีโอในมือถือตอนที่พบศพภรรยา เขาอ้างว่าที่บันทึกวิดีโอนี้เพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมจริงๆ เมื่อเขากลับมาถึงบ้านก็เจอศพของทุกคนอยู่แล้ว แต่ในวิดีโอเจ้าหน้าที่ตรวจเช็คกลับพบว่าเขาไม่ได้เข้าไปแตะต้องศพเลย เขาถ่ายวิดีโอตอนเจอศพของคริสตินาแล้วรีบวิ่งโวยวายออกมานอกบ้านทันที และเขาไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองเพื่อดูลูกๆของตัวเอง แถมเขายังมั่นใจจนบอกทุกคนว่าครอบครัวของเขาทั้งหมดเสียชีวิตแล้ว เจ้าหน้าที่ค้นพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของเขาในถังขยะที่เขาแอบนำมาทิ้งไว้ เจ้าหน้าที่ส่งตัวเขาไปตรวจวิเคราะห์อาการป่วยทางจิต ผลปรากฏว่าเขาปกติดีในขณะก่อเหตุฆาตกรรม และเขาได้วางแผนการฆาตกรรมทุกคนไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดี การพิจารณาคดีในเดือนมกราคมปี 2015 คาร์ลอสถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมภรรยาและลูกๆ 3 คดี 3 คดีคือ 3 ศพ เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและเขาไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน พ่อของคาร์ลอสหลังจากรับทราบคำตัดสิน เขาช็อกจนหัวใจวายและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน